Let's go.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ก็จะมาเกรียนเฟีย
อะไร
ไม่ใช่เกรียนเฟียหรอกเกรียนคนเนี่ยแหละ แป๊บนึงเปลี่ยนชุดก็เปลี่ยนเนียน นะฮะก็คือ skill นี้ สามารถติดพิษนะฮะ มาดูกันว่าติดพิษยังไง โอ้ยกระตุกว่ะ อย่างนี้ครับติดพิษนะฮะ
รู้สึกว่าไม่รู้ตัวด้วยว่าเลือดยุบเลย
นี่ฮะ นี่ฮะติดพิษนะครับอันนี้ขำๆนะ ถ้าไอ้นี่มาดู channel ผมขอโทษแล้วกัน
ถ้าติดพิษอ่ะ
ติดพิษอ่ะ
ถ้าติดพิษอย่างนี้ด้วย
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ นี่ฮะ มาขำๆกันครับ
อ๋อ เพื่อนคนหนึ่งยิงเอาอะไรติดพิษ
โอ้ยติดพิษ
ไอ้บ้า
ไอ้บ้า
แกยิงลูกศรพิษทำไม
ไอ้บ้า
คนนั้นยิงลูกศรพิษใส่เรา จะบ้าตาย
ไอ้บ้า จะบ้าตายไอ้บ้า
จะฆ่ากันเองหรือไงฮะ
จะฆ่ากันเองหรือไงฮะกูจะฆ่ามึงเนี่ยแหละไอ้สัตว์
จะฆ่ากันเองหรือไงวะ
อย่าฆ่ากันเอง
เลือดจะลดใหญ่เลย
รู้ไม่โดน
ไอ้เจ้าบ้าเหรอ
เอาไอ้นี่บ้าง
เฮ้ยเราติด
หนูฟิล์มบอกเฮียอะไรวะ
เดี๋ยวจะยิงลูกศรแกพอใจอ้าวเองอ้าวไปพอใจคนเดียว
กูตายแน่
จะยิงลูกศรให้แกติดพิษบ้าง
ทำไมกูฮาวะเนี่ย
เบอร์นี้ดีกว่า
ไอ้ลูกศรพิษ
เออยิงแรงขึ้นเยอะเลย
ลูกศรพิษ
ไอ้ไงลูกศรพิษฉันเกลียดแก
ฉันเกลียดแก
<laughs>
นี่นะครับ ก็อันนี้ไว้ขำๆนะ
แต่ได้ไงวะฆ่ากันเองหรือไง แกคิดจะฆ่าฉันหรือไงลาก่อน
อัน นี้ขำๆนะครับ ไม่มีคลิปลงนะฮะอ้าวออกเลย
เอาออกเลย
<laughs> ไม่มีคลิปลงฮะเราก็เล่นกันอย่างนี้แหละ โอเค นี่ครับยิงตาย
ดีแค่ตายห่าเลย
<laughs> ยิงตายห่าเลย นี่ครับ อ้าวโถให้มอนฆ่าเฉยเลย ไอ้บ้า ไอ้บ้าอ้าวโดนมึงเฉย
เอาก็ติดด้วย
นี่แน่ คุ้มกันคุ้มกันก่อนคุ้มกันก่อนเราอยากให้ท่านผู้ชมแบบเอ้ยเผื่อคนยังไม่รู้นะฮะว่ามี skill นี้ว่าทำอะไรได้มั่ง ทำได้หลายอย่าง
เหวอเลย
แกล้งเพื่อนได้ครับ แกล้งทีมกันเองได้ฮะแต่สำหรับโหมด PVE เท่านั้นนะพวก AI ครับ เพราะว่าถ้า PVP อ่ะคงแย่ โอ้ยนี่มีของไว้จัดมันหน่อยเนี่ย
เออ
ชุบดิชุบดิชุบใหญ่เลยเฮ้ยชุบมันก่อนเดี๋ยวชุบไก่กันชุบไก่กัน นี่แน่ มันอยู่ไหนวะ เอ๊ะมันตายอยู่ไหนวะ
ตรงไหนไหนวะ
ตายอยู่ไหนวะ
เออ
เออชุบละ ใครเป็นผู้โชคร้ายครับ โหไม่แหลกจังวะ โอ้ไม่ได้อ่านคลิปนานเลยอ่ะ โคตรแหลกอ่ะ นี่นะครับ มันบอกเลยว่ามัน
มันจริง
มันจริง ไม่มันให้ตบ <laughs> ลองไปเล่นกับคนที่แบบไม่มีของดู ลดมันลดเท่าไหร่วะ10 20ไป เอา
ๆเก็บ
หมอนฆ่ามันทำไมวะ มันจริงมันจริงจนโดนด่าทำไมถึงไม่เล่นไปเล่นกับคนที่แบบมีของ ไม่ครับ ก็โคนอสอยู่ในทอล์กนะ <laughs> ถ้ามันไม่อยู่นะรับรอง
เอาไป
ที่กดเลือดมึงนี่แบบจาก100เหลือประมาณ10อ่ะ นี่ครับนี่
เลยจะได้หลอกไปที่กดเลือดเลย
เอาแบบขำๆนะ ฆ่ามันอีกแล้ว มึงก็ไม่อยู่ข้างบนนะ ขำๆกันไป ใส่ๆเป็นรุ่นชอบ แจ๊ะ
ตายตายมึงตาย
กัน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 มันกันมัน <laughs> โดนมีดฆ่า <laughs> โปฟันไก่ โปฟันไก่
โอ้มันไกล
ตาย ไม่ต้องชุบมันแล้วให้มันออกแกล้งไอ้นี้มั้ง
เราที่เป็นคนรักตายแล้วตายแล้วหมดปืนยิง
ไอ้นี่งง เดี๋ยวนะครับ งงครับ ตอนนี้กำลังกดเลือดใหญ่เลย กดเลือดมอมอนมาก มันไหม มันไหมที่กดเลือด <laughs> บางคนอาจจะสงสัยฮะ ทำไม
เอากูติดด้วย
<laughs> ธนูแองกี้เบิร์ดทำไมมันมีพิษ ไม่ใช่นะ ย้ำอีกครั้งนึงดีกว่า คือมันเป็น skill ของสัตว์เลี้ยงครับ
รีวิวสัตว์เลี้ยง
ที่มาพร้อมกับเพกาซัสสีขาวอ่ะ ใช่ป่าวะ เออ ใช่ดิ ครับ
เติมได้อะ
คนกดก็กดเยอะเยอะนะ อยากโดนบ้างวะ มันเป็นยังไงวะ
โดนสีเจ็บเลย
ใครมี skill นี้บ้างเนี่ย ตายเถอะ กูอยากรีวิวของกู
รีวิวของ
คลิปนี้ก็ไม่นานเท่าไหร่เนาะ ว่าเอานี่มันมาเล่นขำๆกัน ผมไม่ได้ออกกล้องนานแม่งพูดติด ขัดๆอีกอะแย่เลย สงสัยต้องอัพเรื่อยๆอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาลงเนี่ย
อ่า
โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ไปกันครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าพูดจา มาจาใดไม่สุภาพไปก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะฮะ ทุกอย่างเป็นการแสดงทุกอย่าง <laughs> กูคิดว่าไม่ใช่แล้วนะ <laughs> การแสดง
การแสดงทุกอย่างอะ
<laughs> โอเคก็ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า อี
โอ้ย